ค่ะสำหรับเรื่อง swab นะคะคนไข้ก็อาจจะสับสนว่ามันคืออะไรนะคะ swab เนี่ยจริงๆก็คือเนี่ยค่ะเป็นไม้แท่งเล็กๆนะคะเป็นลักษณะของพลาสติกแท่งเล็กๆที่เราเอาไว้สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะจากคนไข้โดยการเก็บเราจะต้องเก็บเชื้อไวรัสนะคะจากตัวผู้ป่วยในโพรงจมูกและก็ลำคอนะคะการเก็บเนี่ยก็จะต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ต้องเก็บใส่ในหลอดที่เป็นหลอดพิเศษนะคะและอย่างเช่นที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะคนไข้ก็จะอยู่ที่คลินิกไข้หวัดนะคะแล้วก็มีการแยกคนไข้ไปที่ห้องตรวจแล้วก็ห้องเก็บสิ่งส่งตรวจเฉพาะคนไข้ก็จะได้เจอคุณหมอนะคะที่แต่งตัวเต็มยศแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าจะต้องมีการป้องกันอย่างดีค่ะและนอกจากนี้เนี่ยสิ่งส่งตรวจเนี้ยก็จะต้องมีการดำเนินนะคะเก็บอย่างเป็นระเบียบนะคะมีการนำไปส่งที่ห้องปฏิบัติการที่เฉพาะค่ะโดยห้องปฏิบัติการตอนนี้เนี่ยในแง่ของ การตรวจที่เราเรียก RT-PCR ซึ่งเป็นการตรวจมาตรฐานนะคะซึ่งได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็เป็นการตรวจที่จะตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิดนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าต้องมีขั้นตอนนะคะมีการ เทรนโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะอันนี้เป็นผลค่ะผลการตรวจเราจะได้ผล RT-PCR ในประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะแล้ววิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่มีความเฉพาะแล้วก็ไวมากแล้วก็สามารถตรวจผู้ป่วยได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มแรกค่ะ สำหรับอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับการตรวจอื่นๆที่คนไข้อาจจะต้องเจอเวลาที่มาโรงพยาบาลนะคะตอนนี้ก็จะมีอีกก็คือเช่นตรวจจับออกซิเจนนะคะในเลือดนะคะหรือการตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะคะก็พบว่ามันก็จะมีการช่วยในการที่จะวินิจฉัยโรคโควิดนี้ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจเลือดนะคะหรือว่าการตรวจแบบอื่นๆซึ่งก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่แยกไปจากคนไข้ธรรมดาและอีกอันนึงที่สำคัญก็คือการตรวจทางโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอื่นๆนะคะเช่นโรคไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดไวรัสอื่นๆซึ่งตอนนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ทำได้ค่ะ